ล่าสุดนี่พอผู้ที่แบบว่าประสบอุทกภัยอย่างหนึ่งที่ลำบากก็คือจะไม่มีห้องน้ำห้องท่าเข้าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆ AF ก็เลยรวมตัวกันนะคะทำห้องน้ำแบบชนิด DIY นะคะให้ผู้ประสบภัยค่ะ เหล่าศิลปิน True AF รวมพลังทำส้วมฉุกเฉินในโครงการ DIY Toilet for Flood Victims เพื่อช่วยปลดทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะด้วยหัวใจของคนไทยที่ไม่ทอดทิ้งกัน
ผมวันนี้นะฮะพวกเราก็มาช่วยทำเอ่อเขาเรียกว่าส้วมเคลื่อนที่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
เขาเรียกว่าเป็นเป็นส้วมที่ใช้จากถุงไบโอเมดนะครับเป็นถุงที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเลยครับผม
อ่า ใช่ แล้วก็ระหว่างที่ย่อยสลายปุ๊บแล้วก็ใช้เนี่ยจุลินทรีย์จุลินทรีย์ชีวภาพนะครับหย่อนลงไปเขาเรียกว่าเทใส่ลงไปในถุงที่ที่ถ่ายไว้อะไรเงี้ยเพื่อดับกลิ่นครับผม
เรารู้สึกดีใจมากนะที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือทุกคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็รู้ก็มีเดือดร้อนหลายอย่างด้วยกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกทางนึงที่สามารถช่วยบรรเทาทุกข์ได้นะครับ ก็ถือว่าให้ทุกคนได้มีส้วมเคลื่อนที่อะไรเงี้ยบางทีมันหาเข้าห้องน้ำยากแล้วน้ำท่วมไม่รู้จะไปปลดทุกข์ที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ช่วยให้ทุกคนสบายขึ้นครับ
บ้านตอนนี้ก็อีกประมาณสองสามขั้นถึงชั้นสองแล้วพี่ ก็สู้สู้ต่อไปครับชั้นแรกชั้นบนชั้นล่างเนี่ยที่ห้องผมนอนไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วคือขนไม่ทันจริงเหลือแต่พวกตู้ใหญ่ๆที่มันจมน้ำไปแล้ว แล้วก็รถอีกสองคัน
คุณคุณรถไปแล้วด้วย
รถไปแล้วรถยนต์มันไม่ทันอยุธยาครับครอบครัวตอนนี้คุณพ่อย้ายมาอยู่กับผมที่กรุงเทพครับแต่คุณแม่ยังอยู่อยู่ในบ้านอยู่ครับต้องดูแลบ้านเฝ้านะแล้ว
คุณแม่อยู่ชั้นสองเหรอ
อยู่ชั้นสองครับ
เอาเหรอ
แต่เขายังยังบ้านผมโชคดีที่ว่ามีน้ำใช้คือว่าต่อสายยางจากก๊อกชั้นล่างมันก็พ้นน้ำขึ้นมาข้างบนส้วมนี่จำเป็นมากเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีส้วมต้องปีนข้ามไปอีกบ้านหนึ่งใช้ส้วมอ่านี่คือความลำบากจริงๆครับคือส้วมครับก็รอหน่อยละกันนะครับเพราะว่าทุกคนในประเทศไทยผมว่ากำลังช่วยเหลือท่านแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้
ย้ายของขึ้นที่สูง เราอย่าชะล่าใจเรากันไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันไม่คุ้มเสีย เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะคะ ก็ทยอยเก็บของเตรียมตัวรับมือให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะอย่างน้อยมันมีเสียหายแล้วล่ะ แต่ว่าเสียหายมากเสียหายน้อยมันอยู่ที่เราต้องเตรียมตัวกันนะคะ เป็นกำลังใจกับทุกๆคนค่ะ
นะครับถ้าทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ รับรองว่าคนไทยต้องผ่านเรื่องร้ายๆไปได้อย่างแน่นอนครับ